หากคุณกำลังหาร้านเติมเกมคุณภาพ ผมขอแนะนำ Richman Shop การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามกว่า สามแสน คน เติม Roblox ด้วยบัตร Roblox Gift Card ได้ในราคาถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at richman shop อย่าลืมแอดด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการรับเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือว่าเติมเงินสุดคุ้มให้เราไปเติมเองได้ อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop เลย หากคุณผู้ชมคนไหนที่หลงเข้ามาเล่นแมปนี้เพราะว่ารูปรูปนี้นะครับคุณผู้ชมจงหนีไปนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณผู้ชมคาดคิดอย่างแน่นอนเว้ยสำหรับแมปนี้มีชื่อว่า Submarine Simulator นะครับคุณผู้ชม มันจะเป็นเกมแนวประมาณว่าดำน้ำไปสำรวจสิ่งต่างๆนะครับก็คือเราอยู่ในเรือดำน้ำนั่นแหละนะแต่มันจะเป็นเรือดำน้ำยุคเก่านะครับมันหลอกเราแม้กระทั่ง description ของเกมนะครับมันบอกว่ามันเป็นการจำลองเนี่ยที่น่าตื่นเต้นและก็สนุกมากๆเลยนะมีอีโมจินู่นนี่นั่นนะครับเต็มไปหมดเลยก็คือ have fun ใช่มันมัน fun แน่นอนเสียงเพลงก็คือแบบ <laughs> welcome เด็กๆสุดๆเนี่ยครับโคตรน่าสงสารเด็กคนไหนที่หลงเข้ามาเล่นเพราะว่ารูปปกและก็เสียงเกมมันเนี่ยนี่คือปี หนึ่งเก้าห้าสอง วิศวกรทางทะเลได้ประดิษฐ์เรือดำน้ำลำใหม่ขึ้นมาโอเค ถูกออกแบบมาเพื่อทนต่อสภาวะด้านล่างของมหาสมุทรความก้าวหน้าครั้งใหม่นี้จะช่วยในการถอดความลึกลับทั้งหมดใต้ผิวทะเลเหรออย่างไรก็ตามการครอบครองของพล็อตถูกจำกัดเพียงคนเดียวพล็อตนี่คืออะไรคือชื่อเรือดำน้ำเหรอ Marina Trace อันนี้คือมหาสมุทรที่จะใส่เครื่องทรอตอะไรนี่ลงไปใช่ไหมพล็อตความลึกคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าเมตร เขาบอกว่าขอบคุณอาสาสมัครนะครับที่เข้าไปอยู่ในไอ้เครื่องที่เรียกว่าพล็อตนี่นะโปรดจำเอาไว้ว่าเราต้องทำ quest นะครับก่อนที่จะขึ้นสู่ผิวน้ำนะเราขอให้คุณโชคดีและปลอดภัยโอเคคือภาษาไทยเนี่ยมันแปลมางงมากนะครับมันแปลมางงๆนิดนึงนะผมก็เลยอ่านแบบรวบรัดให้คุณผู้ชมนะครับกดค้างไว้เพื่อใช้ไฟฉายของคุณ โอเคโอเคส่องไฟฉายได้ แพนไหมครับอันนี้ซ้าย แล้วก็ขวา โอเคอันนี้คือเติมเติมออกซิเจนพลังงาน เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ กด E เพื่อเริ่มคอมพิวเตอร์ อันนี้คือ quest โอเคใช้ตัวอย่างใช้ตัวอย่างหนึ่งครับ โอเคเรียบร้อยครับบันทึกสองเสียงโอเคให้เราบันทึกเสียงครับบันทึกเสียงกดค้างไว้เพื่อบันทึกคลื่นเสียงที่อยู่ใกล้ทั้งหมดว่ะหวังว่าเราจะไม่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะ โอเคสำเร็จแล้วก็ต้องทำอีกรอบนึงครับอันนี้คือหน้าตัวเราใช่ไหมไม่ใช่มีคนเกาะอยู่ข้างนอกหน้าต่างใช่ไหม <laughs> ดูเหมือนว่าวันแรกมันจะเป็นการสอนใช้ก่อนนะครับมันก็เลยยังไม่มีอะไรมากมายครับคุณผู้ชม โอเคเรียบร้อยเราสามารถขึ้นสู่ผิวน้ำได้แล้วครับไป ขึ้นกัน หกวันนะครับเหลือเวลาอีกหกวัน มันคืออะไรกันนะ มันคือเวลาก่อนที่ผมนั้นจะตุยหรือเปล่าอุ้ย มินิเกมว่ะ เอาว่ะอ๋อเกมเกมเปิดไพ่ โอเคจับคู่จับคู่ อุ้ย what the หน้าใครอะมีเลือดออกจากตาด้วยโอ้โหคุณชนะมันคือหน้าใครไม่รู้นะเป็นผู้หญิงคนนึงตาโบแล้วก็เลือดไหลออกจากตาหวังว่าเกมนี้มันจะไม่มี jump scare ที่แบบตกใจแบบปังเข้ามาที่หน้าจออะไรประมาณนั้นนะเอ้ย เฮ้ยอะไร มองไปข้างนอก อะไรวะ อย่าทำให้ฉันกลัว เอ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ ฉันดีใจที่ผมพอมีคนคุย ทำงานต่อได้วะโอเคทำงานต่อไปโอ้ไม่มันดูเหมือนพลังคุณจะเสียแล้ว ทำไมพลังงานมันลดเร็วจังเลยวะ
Five minutes later.
อ๋อเข้าใจแล้วคือมันต้องกดซ่อมในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับคือมัน restart ระบบใหม่ได้ โอเคเรียบร้อย เฮ้ในเมื่อเราเป็นเพื่อนกันแล้วทำไมเราไม่แบ่งปันของกันล่ะ ฉันจะเริ่มก่อน คือบางประโยคผมไม่ได้อ่านเพราะว่ามันงงนะคุณผู้ชมเขาแปลมางงดังนั้นได้โปรดอย่ามองฉันเลยโอเคเจอกันพรุ่งนี้คือผมเข้าใจมาตลอดนะครับว่าไอ้ประโยคที่พูดอยู่เนี่ยมันคือผมพูดเว้ยจริงๆแล้วมันคือไอ้ผีตัวที่มันอยู่ข้างนอกพูดเหรอ แย่แล้วแบบนี้เปิดไฟโอเคมันไปแล้ว คืนผิวน้ำก่อน โอ้เกมหลบระเบิดครับวันนี้ไอ้ตัวเมื่อกี้มันเหมือนว่ามันชวนเราแบ่งปันของอะไรสักอย่างหนึ่งไว้คุณผู้ชมแล้วมันก็เตือนผมเอาไว้ด้วยนะครับว่าอย่ามองหน้ามันนะดีที่สุดนะเกมแต่ละเกมนี่มันต้องมีอะไรแปลกๆอย่างแน่นอนเวลาหลบระเบิดไปเรื่อยๆคือมันต้องมีอะไรโผล่มาแต่ไม่ต้องห่วงครับถ้าเกิดมี jump scare เนี่ยผมขึ้นเตือนไว้แน่นอนโอเคขึ้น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 เหลือเวลายี่สิบวิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพลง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 มันเร่งจังหวะขึ้นเรื่อยๆ สิบวิสุดท้ายโอ้โหโผล่มาอีกแล้วนี่หน้าคุณผู้หญิงคนเดิมเลยเขาต้องเป็นอะไรกับเราแน่เลยคุณผู้หญิงคนเนี้ย สักคนหนึ่งอะในชีวิตเรานะครับคือหน้าเดิมเลยตาโบแล้วก็เลือดออกโอเคและนี่คือวันที่สามหวังว่าเขาจะไม่มารังควานแล้วนะไอตัวที่มันอยู่นอกหน้าต่าง หน้าตาแบบยังหลอนใช้ตัวอย่างสามบันทึกเสียงสามสแกนพื้นที่สองโอเค คุณไม่ใช่เพื่อนแท้ ฉันรู้ว่านายคิดยังไงกับฉันเอ้า คืออะไร ทำ quest ไปเรื่อยครับ ฉันรับรู้ได้ว่าจิตวิญญาณของคุณเป็นสิ่งสกปรกปีศาจเหมือนกันฉันรู้โอ้ว่าแล้วว่ามึงต้องเป็นคนไม่ดีเพื่อน คือมันเป็นปีศาจผมผมทำอะไรไม่ได้นะนอกจากทำ quest ต่อไปเรื่อย โอเคเติมออกซิเจนแป๊บนึง แพนไปแพนไปมันคงไม่มา jump scare ใช่ไหมโอ้ย อะไรเมื่อกี้คืออะไรคือมันให้เรากดข้างล่างนะเวลามันขึ้นมาเหมือนว่าเอาไอ้กระดานภารกิจมาบังหน้านะแบบเหมือนเหมือนอารมณ์แบบคนกลัวผีดูหนังผีแล้วก็เอามือมาบังตาอะไรประมาณนั้นป่ะระหว่างออกซิเจนกับการบันทึกเสียงอันไหนมันจะหมดก่อน เฮ้ยอย่าพึ่งนะเหลือรอบสุดท้ายแล้วออกซิเจนเดี๋ยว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 เราต้องไปเติมต้องไปเติมแต่บันทึกเสียงจะเสร็จ สวยงามโอเคหันไปเติมออกซิเจนก่อนอย่าเพิ่งตายนะเพื่อนสวย พลังงานเหลือสามสิบหกครับตอนนี้เหลือ quest สแกนพื้นที่อยู่อีกสองอันก็จะเสร็จครับเหมือนที่มันบอกเราไว้ก่อนจบวันที่สองนะครับว่าเวลาหน้ามันโผล่มาเนี่ยมันแนะนำนะครับว่าเราเนี่ยอย่าไปมองหน้ามันดีกว่านะ คือถ้าเรามองแล้วเราจะตายอย่างเงี้ยเหรอตัวเราเนี่ยมันก็เลยหยิบไอ้กระดาน quest ขึ้นมาแบบบังหน้าแบบเนี้ย อู้ รอบนี้คือ มาเป็นตัวเราเลยว่ะ เหมือนคนเมื่อกี้มันบอกเนี่ยว่าจิตใจเราสกปรกเพราะงั้นคือเราต้องต้องต้องทำอะไรสักอย่างกับครูผู้หญิงคนเมื่อกี้เหรอที่มันชอบโผล่มานะครับเป็นหน้าคนตายอ่ะ ก็คือตัวเรานะครับชื่อไบอันเธอเป็นไงบ้าง มันไม่ดูดีเลยอ่ะเรากำลังทำของเราให้เธอมีชีวิตอยู่ก็คือหมายถึงทำสุดความสามารถอะล่ะจะสามารถดูเธอได้หรือไม่ เรายังไม่ยอมให้คุณเห็นเธอโอ้โหได้โปรดเถอะหมอผมเสียใจด้วยคุณโจ วันนี้วันที่สี่แล้วนะครับมาลองทำ quest อย่างรวดเร็วใช้ตัวอย่างสามบันทึกเสียงสามสแกนพื้นที่สามวันนี้วันนี้อย่างละสามเลยเหรอไอตัวบ้านั่นโผล่มาคือผมจะไม่กลัวมันละ ผมจะพยายามไม่กรี๊ดแล้วกันคุณผู้ชมแต่สิ่งที่สังเกตได้ในวันนี้นะครับคือออกซิเจนผมนั้นหมดเร็วแบบหมดเร็วมากคือทำ quest ไปแค่สอง quest นะครับคือมันจะหมดถังแล้วเนี่ยโอเคเราต้องหันกลับไปเติมก่อนนะครับไม่งั้นไม่ได้ อะจึ๊บสวย หันกลับมาอุ้ย มีอะไรมาสะพายใหม่ๆเต็มไปหมดเลย คือผมผมผมตกใจจริงเมื่อกี้ โอเคแล้วเราก็บันทึกเสียงไปหนึ่งคือหวังว่าจะทันนะบันทึกเสียงอันเนี้ยทันอยู่แหละทันอยู่แหละกับถังออกซิเจนเราแต่ถ้าเกิดมันมีให้ไม่มองแบบเมื่อกี้อีกคือผมไม่น่าจะทันนะโอ๊ย ไม่ทันแล้วแบบเนี้ยแบบเนี้ยไม่ทันละคือต้องเอาแผ่นไอ้นี่ขึ้นมาแล้วก็หลบหลบซ้ายหลบขวาด้วย โอเคเติมไป สแกนพื้นที่เสร็จรอบนึงน่าจะต้องไปเติมออกซิเจนอีกครับแล้วพลังงานตอนนี้เหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณหวังว่าเราจะผ่านคืนนี้ไปได้อย่างสงบสุขนะ โอเคเรียบร้อยผมว่ามันต้องดักมันต้องดักมันต้องดัก โอ้โหใช่จริงด้วยมันดักจริงด้วย โอเคเติมได้อยู่สวยงาม สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะพลังงานตอนนี้ มาสแกนต่อเหลือแค่สองรอบสองรอบเท่านั้นเราจะได้ขึ้นสู่ผิวน้ำแล้วคุณผู้ชม โอเคเรียบร้อย ไปก่อนแหละไม่รอช้านะครับ รอบนี้ดูเหมือนว่าเราอยู่ที่บ้านของเราเนี่ยครับอันนี้รูปเรารูปเรา แล้วก็รูปเรากับ กับแฟนปะ เฮ้ยนี่มันคุ้นๆเหมือนผู้หญิงคนที่มันตาโบปะวะ นี่ไงใช่จริงด้วยโอ้ มาหลอนกันถึงในบ้านเลยแหละ วันที่ห้า วันที่ห้าแล้วนะคุณผู้ชมมีเวลาเล่นทั้งหมดเจ็ดวันเปิดไฟซะหน่อยไม่มีอะไร โอเคกด E เริ่มคอมพิวเตอร์ quest วันนี้เหมือนเมื่อวานเนี่ยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกด F กด F โอเค กด F เพื่อหนี มันมีเหมือนเถาวัลย์หรือว่ารากไม้อะไรไม่รู้เนี่ยมาคุมตาเรา นี่แต่ละวันคือมันเพิ่มอะไรแปลกใหม่ขึ้นมา เพื่อขัดขวางนะขัดขวางในการทำภารกิจของเรา เราเป็นคนชั่วร้ายอะไรขนาดนั้น นายถึงต้องมาขัดขวางเราเนี่ยฮะ บางทีบางวันคุณสามารถพาฉันกลับไปกับคุณได้ โอ้โห จะพากลับไปทำไมอะเมื่อกี้นายก็มาโผล่ในทีวีเราแล้วไม่ใช่เหรอ อืมฉันไม่กลัวนายแล้ว ฉันแค่จะเติมออกซิเจนน่ะฉันไม่สนใจนายหรอก อุ้ย
สวัสดีครับ
ตัว กูจะทำอะไรก่อนดี โอเค restart คอมก่อน คือตัวมันใหญ่มาก เหมือนเป็ดเลยเมื่อกี้ โอ้โห ดู ดูหน้ามัน โอ้ แล้วพลังงานต้องมา reset ตอนนี้อีก จะจบแล้วนะครับ เหลือแค่ quest เดียว ผมหวังว่าออกซิเจนผมมัน มัน โอ้ โอ้ F F ออกซิเจนผมมันจะทันนะ พื้นที่สแกน เหลือ quest เดียวเท่านั้น ทันไหมวะ ทันไหมวะออกซิเจน หลอดเดียวกับ quest อีกครึ่งนึง ขอให้ทันเถอะ ผมอยากเริ่มใหม่ พลังงานก็เหลือแค่สิบเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชม โอเคสวย ขึ้นผิวน้ำ โห นี่ขนาดแค่วันที่ห้าเนี่ยทำไมมันยากขนาดนี้วะ เรามาดูกันครับว่ามินิเกมวันนี้เราจะได้เล่นเกมอะไรอะนะ หรือว่าเรา โอ้ ไม่ใช่เกมว่ะ แต่เป็นรู้ชีวประวัตินะครับ มา เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้เห็นหน้าของเธอไหม เฮ้ย ได้เห็นแล้ว นอนอยู่นี่ไง วันที่หกแล้วเนี่ยคุณผู้ชม มา เรามาดูกัน quest วันนี้คืออย่างละสามเหมือนเดิม quest มันไม่น่าเยอะไปกว่านี้แล้วปะแต่ว่ามันจะเป็นแบบอื่นแทนนะครับ แบบออกซิเจนลดเร็วหรือว่าพลังงานลดเร็วอะไรประมาณนี้ แล้ววันนี้ก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้ปีศาจข้างนอกนั่นมันจะมีอะไรใหม่ๆมาหลอกผมหรือเปล่า เมื่อวานเนี่ยมันมีของใหม่มาคือให้เรากด F ย้ำๆมานะ ทำเสร็จสอง quest ต้องเติมออกซิเจนรอบหนึ่งครับ โอเคพอดี look away look away โอ๊ยไม่ใช่ look away แต่เป็นหน้ามันแทน สวย อ๋อ look away มาอยู่ตอนนี้มาอยู่ตอนกลับ เหลือรอบเดียวครับ อันนี้เหลือรอบเดียว คือตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าแฟนเราเนี่ยเขาตายเพราะอะไรนะ แต่เรารู้แน่ๆชัดแล้วแหละว่าไอ้หน้าผีเนี่ยที่มันมาหลอกหลอนเราตอนมินิเกมเนี่ยที่เป็นหน้าผู้หญิงตาโบแล้วก็มีเลือดออกจากตาเนี่ยคือแฟนเราเป็นแน่แท้แล้วนะครับ คือมันนอนอยู่ที่เตียงแบบนั้นนะ แล้วก็มีรูปอยู่ในห้องด้วยนะครับ ฉันสงสัยอะไรอะไม่ไม่ไม่เสียเวลา ฉันสงสัย ไม่ต้องสงสัย มันบอกว่าฉันสงสัยว่าอุ้ยออกซิเจน มันชวนผมคุย มัน มันชวนผมคุยแล้วมันจะฆ่าผมด้วยการออกซิเจนหมดอย่างนั้นเหรอ มันบอกว่ามันสงสัยเนี่ยว่าพื้นผิวเนี่ยเป็นยังไง อยากมากๆ อยากที่จะขึ้นไปด้วยกันมากๆเฮ้ยฉันไม่ให้นายขึ้นไปหรอกไอ้ปีศาจร้าย โอเคเรียบร้อย เติมออกซิเจน อืม เสียงเพลงคือดัง ดังอย่างเดียวแต่ฉันไม่ตกใจหรอกนะ โอ้ reset ระบบใหม่ตอนนี้เนี่ยนะ เดี๋ยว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  แปดเปอร์เซ็นต์ ผมจะเอาอะไรไปชนะก่อนเดี๋ยว แปดเปอร์เซ็นต์ พลังงาน
Fifteen minutes later.
โอ้ก็จะผ่านคือผมเล่นใหม่ไปประมาณ หกถึงเจ็ด รอบเลยนะครับสำหรับ day นี้คือแบบยากมาก ไม่อยากจะคิดถึงนะว่า day ที่เจ็ด day สุดท้ายมันจะเป็นยังไงนะคือถ้าเกิดมันไม่มีเนื้อเรื่องให้ติดตามเรื่อยๆคือผมถอดใจไปแล้วนะเว้ยแต่คือผมอยากรู้เนื้อเรื่องมันอะว่าแฟนเราตายเพราะอะไรหนึ่งวันที่เหลือเหลือเวลาหนึ่งวันนะครับ รอบนี้คือ ห้องมืดตื้อๆแย่แล้ว โอเคตัวนี้มีแสงสว่างอยู่นี่ไงแฟนเรา แฟนเรานอนอยู่ที่เตียง ฉันขอโทษ คือเราทำอะไรกับแฟนเราวะ พ่อของคุณรักคุณ คือปีศาจตัวนั้นน่ะมันบอกว่าเราเนี่ยมีจิตใจสกปรกนะครับคือเราไม่ใช่เพื่อนมันตอนแรกอ่ะมันบอกว่าเราเป็นเพื่อนมันเว้ย หมดแล้วนะครับแค่นี้เหรอ วันที่หกกว่าผมจะผ่านนะครับคือผมต้องทำทุกอย่างแบบเป๊ะสุดๆเลยเว้ยโอเครอบนี้ผมต้องผ่านผมต้องผ่านวันที่เจ็ด โอเคแล้วเราก็ไปเติมออกซิเจนนะครับ ลูกเวเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลูกเวแต่หน้าผีโผล่มาโอเคโอเคโอเคแล้วเราก็ผ่านก็มาเจอสวยไม่เป็นไรผมรู้แล้วผมรู้แก้วกันหมดแล้วทุกอย่างโอเคเสร็จแล้วก็บันทึกเสียงครับคือต้องกดทุกอย่างเป๊ะมากแล้วก็เร็วมากนะครับคือวันที่หกเนี่ยผมต้องทำแบบนั้นจริงๆนะเว้ยวันที่เจ็ดผมว่ามันก็ไม่ต่างกันนะครับ
Later.
พลังงานเหลือยี่สิบแปดผมจะเอาอะไรมาผ่านวะเนี่ยสแกนอีกอีกสองเนี่ยครับอันนี้เสร็จแล้วก็อีกหนึ่งแล้วก็อัดเสียงอีกหนึ่งโอ้ไม่ผ่านยังไงก็ไม่ผ่านเฮ้ยแต่ถ้าเกิดพลังงานผมไม่รั่วเนี่ยผมว่าผมผ่านนะมีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่โอ้ยโอ้โหนี่ไงพูดปุ๊บมันรั่วเลยเออแบบนี้ไม่ผ่านแล้วคุณผู้ชม
Five minutes later.
คุณช่วยบอกได้ไหมว่าประเทศไทยเดี๋ยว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 นี่คือมันรู้ มันรู้ได้ไงว่าผมอยู่ประเทศไทยอะคุณผู้ชมก็เห็นใช่ไหมเมื่อกี้มันขึ้นว่าคุณช่วยบอกผมได้ไหมว่าประเทศไทยเป็นยังไงเฮ้ยรอบนี้ไงผมก็ชนะแน่นอนครับ quest หรือ quest สุดท้ายแล้วพลังงานเหลือตั้ง แปดเปอร์เซ็นต์ โอเคโผล่มาเลยจะโผล่มาขนาดไหนโผล่มาเลย ยังไงฉันก็ win กันแล้วนะไอ้สัตว์ประหลาด ลาก่อนละไอ้เน่าเฟะโอเค F F เพื่อหลบหนี ขึ้นก่อนละครับอืมในที่สุดผ่านแล้วนะครับเจ็ดวันมีบางอย่างมาพร้อมกับคุณโอ้โหเดี๋ยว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 สรุปว่าเราเอามันขึ้นมาด้วยเหรอเราเอามันขึ้นมาด้วยนะคุณผู้ชมไอ้หมอนี่ โดนมันหลอกจนได้ อ๋อหน้าตาก็แบบอุบาทมากจบเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วไงแล้วเราจะได้รู้เนื้อเรื่องไหมว่าลูกเราตายเพราะอะไรอ่ะอ๋อสรุปแล้วก็ตายด้วยเหรอเราได้ไปนั่งเล่นกับลูกสาวเรานะครับอยู่บนสวรรค์แล้วเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมเราลงไปสำรวจทั้งหมดเจ็ดวันนะครับเราตุยและหมอนั่นก็ขึ้นมากับเราด้วยนะเราก็ไปหลอกคนอื่นๆต่อแล้วมั้งยังไงซะก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากนะครับที่รับชมจนจบนะสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรก็ฝากคุณผู้ชมติดตามมารับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม